สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบ เครื่องยนต์นะคันนี้มีอาการ แอร์ไม่เย็นนะเย็นน้อยแล้วก็พัดลมทำงานผิดปกตินะ บางครั้ง FC เราแจ้งมานะบอกว่ามีเสียงพัดลมดังวู ว่าวูว่าแบบว่า ตัดต่อผิดปกตินะกับคันนี้เราใช้ เกจวัดน้ำยาเข้าตรวจสอบนะน้ำยาแอร์ ปกติ แอร์ ทำงาน ปกติและเย็นนะบางครั้งเย็นจืดชืดนะครับคันนี้ จังหวะที่ไปวิ่งทดสอบนะเจอเลยนะว่า พัดลมทำงานผิดปกตินะเราก็เลยใช้น้ำนะฮะ น้ำเปล่าราดตรงแผงแอร์ สรุป พัดลมทำงานปกตินะฮะ ก็เคสที่เจอนะเราทำการตรวจสอบรอยรั่วตามจุดต่างๆในรถยนต์คันนี้นะครับ เราไปเจอปั๊มน้ำรั่วนะก่อนเบื้องต้น เราให้ FC แจ้ง FC ว่าเปลี่ยนปั๊มน้ำก่อนทดสอบก่อนนะฮะกับเคสนี้ ก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะแต่ว่าปัญหาคือ ยังเหมือนเดิมนะไปดูรอยรั่วในปั๊มน้ำลูกนี้นะครับ มาดูรอยรั่วนะในปั๊มน้ำลูกนี้ที่เรา นี่นะเป็นคราบน้ำยานะฮะ ไหลออกมา ตรงโอลิงฝั่งนี้นะ นี่นะ นี่เป็นตัวตาน้ำระบายความร้อนของปั๊มน้ำนะไหลลงมานะครับ ชัดเจนนะอันนี้รั่วแน่นอนนะกับเคสนี้เปลี่ยนนะครับ ส่วนปัญหาอีกจุดหนึ่งนะเปลี่ยนแล้วยังไม่จบนะฮะ คือตัวนี้นะ ให้เห็นชัดๆนะ อันนี้เป็น หม้อน้ำตัวเดิมเขาติดรถนะอ่ะทีมงานจับขึ้นมาดิ จับขึ้นมา วางเทียบดูเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่หม้อน้ำ แบบบางนะฮะบางระบายความร้อนไม่ได้ชัดเจนนะครับ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำเดือดน้ำดันนะฮะวิ่งไปน้ำหายโดยไม่รู้ตัวนะนี่ของใหม่ที่สั่งมานะหม้อน้ำเรานี่สั่งร้านประจำนะครับร้านอื่นผมไม่ซื้อนะตามร้านอะไรก็ไม่ซื้อนะครับ ต้องร้านที่ผมนำออกมาอย่างเดียวเห็นไหมชัดเจนนะ ความหนาเอาความบางนะ ราคาถูกกับราคาแพงนะ คนละเรื่องนะครับผมทำไมถึงแพงทำไมถึงถูกนะครับ ใช้ไปในเครื่องพัง ไม่รู้ตัวนะเนี่ยหม้อน้ำบางๆแบบนี้นะชัดเจนนะครับผม ไปต่อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับกับ หม้อน้ำใบนี้นะ ตอนที่เราทดสอบอยู่นะฮะ ฝั่งนี้ จะร้อนร้อนจีเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง เย็นเจี๊ยบนะฮะ คือหม้อน้ำตันด้วยนะมาสองอาการเลยนะคันนี้นะทั้ง ปั๊มน้ำทั้งหม้อน้ำนะฮะ ก็ดีแล้วนะ ทำไปเลยทีเดียวจะได้จบๆนะไม่มีปัญหาในภายภาคหน้านะครับ ก็วาล์วน้ำเราถอดออกมาดูแล้วนะลอง test ดูวาล์วน้ำใช้ได้นะคันนี้ ก็ เดี๋ยวประกอบเข้าไปนะเดี๋ยว ทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับกับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเติมยา หล่อเย็นสารหล่อเย็นนะครับ ดูรอยรั่วเลยนะมีตรงไหนรั่วไหม ไม่อยากแก้งานรอบสองรอบสามนะครับ ไหลไปหมดแล้วเติมอีก ตัวไล่น้ำตัวไล่น้ำ มายัง โอ้ปิดปิดปิดมาแล้วมาแล้วมาแล้วพอแล้วหมุนเข้าไปเต็มแล้ว อันนี้แน่นเลย เอาตัดเครื่อง เดี๋ยวต้อง สตาร์ทเครื่องรันทิ้งไว้จนกว่าพัดลม ระบายความร้อนจะทำงานนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ กับอาการที่เจอนะโอ้โห มาสองอาการเลยนะตอนแรกน้ำหายนะความร้อนขึ้นตรวจสอบเจอเป็นที่ ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำรั่วนะซึม ประกอบกลับเข้าไปนะ ทดสอบ ความร้อนขึ้นอีกนะ มันยังไม่ขึ้นแบบสุดนะแต่ว่าสังเกตอาการนี่คือแบบ พัดลมระบายความร้อนทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนก่อนเลยเหมือนก่อนหน้านี้เลยนะ คือเซ็นเซอร์จับความร้อนอุณหภูมิมันไม่ได้นะครับ เคสนี้จบแน่นอนนะเพราะหม้อน้ำก็หนากว่านะระบายความร้อนดีกว่านะแอร์เย็นแน่นอนนะครับ ครับเปิดแอร์ลองดูตอนนี้พัดลมระบายความร้อนทำงานแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอ้เมื่อกี้ แผงคอยร้อนนี่แทบจะระเบิดนะฮะ นี่ ระบายความร้อนทำงานปกติแล้วนะครับ นี่นะดูนะ พัดลมระบายความร้อนนะครับทำงานปกติแล้วนะฮะ แอร์เย็นขึ้นแน่นอนนะคันนี้ จบงานจบงานนะคันนี้ไม่มีอะไรมากมายวิเคราะห์งานถูกต้องก็คือจบแล้วนะครับ กับเคสนี้ ความร้อนไม่มีขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่โชว์บนหน้าปัดนะฮะ จบงานแล้วนะครับ สำหรับเคสนี้นะใน Toyota Wish ก็วิเคราะห์งานอยู่นานอยู่นะฮะ เพราะว่าหม้อน้ำ เรามัน ที่มานะของเขามันก็ใช้ได้อยู่นะเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะ แต่ถอดออกมาสิบางนิดเดียวเองนะ บางนิดเดียวเองนะเนี่ยใช้ไปนะความร้อนสะสมนะเครื่องยนต์พังนะกับ นี่หม้อน้ำ บางๆแบบนี้นะฮะไม่ดีเท่าไหร่เพราะบ้านเราเมืองร้อนนะครับ ก็ แก้งานไปก็มีเปลี่ยนปั๊มน้ำนะฮะคันนี้เปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยน หม้อน้ำนะจบงานแล้วนะครับสำหรับคลิปที่เราทำออกไปนะก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ